สวัสดียามเย็นครับพี่น้องครับ <coughs> ลุยสวนทั้งวันครับวันนี้ โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยจนหอบ 1 อาทิตย์แล้วครับ ที่ลงมือเพาะปลูกทุกอย่าง คราวนี้มาอัปเดตกันครับ <coughs> ว่าการเจริญงอกงามของพืชผลที่ปลูกเป็นอย่างไรบ้าง แปลงแรกครับ ผักชี ผักชีไทยนะครับ นี่ เห็นไหมครับผม เริ่มออกมาแล้วครับ ผลผลิตเริ่มออกมาแล้ว ผักชีออกทั่วแปลงนะครับ แปลงแรกนี่เป็นผักชีนะครับ ผักชีไทย หอมป้อมบ้านผมนี่เอง แปลงที่สองนี่เป็นผักชีลาวครับ ผักชีลาวยังไม่ออกนะ ผักชีลาวยังไม่ออก แปลงที่สามนี่เป็นผักกาด ผักกาดออกแล้วนี่นะครับ ผักกาดเริ่มออกแล้ว วันนี้นี่แนวนี้ผมปลูกผักบุ้งนะครับ ปลูกผักบุ้งตลอดแนว คือต้นมะกรูด ส่วนแนวนี้นี่ปลูกถั่วฝักยาวครับ ถั่วฝักยาว วันนี้ปลูกถั่วฝักยาว ปลูกผักบุ้ง ปลูกแตงกวานะครับ ส่วนแปลงนี้เป็นหอมแดงครับ หอมแดง เพิ่งลงปลูกได้ 2 วันนะครับ หอมแดง <coughs> เดี๋ยวมาดูพริกกันครับ หลังจาก 1 อาทิตย์ผ่านไปเป็นยังไงบ้าง พริกขี้หนูของเรานะครับ ก็ยังสดชื่นอยู่นะ ไอ้ที่ตายก็มีบ้างนะครับ เพราะว่าต้นมันยังไม่แข็งแรง พริกขี้หนู พริกขี้หนูนะครับ ส่วนนี้ก็ตะไคร้ ตะไคร้ก็เริ่มเขียวขึ้นมาแล้ว พริกขี้หนู ส่วนแถวนี้เริ่มตั้งแต่แถวนี้ไปนะครับ แถวนี้ไป จะเป็นพริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้ามีอยู่สามแถวนะครับ 30 ต้น ส่วนอันนี้ก็เป็นชะพลูใบแคนะครับ หรือผักอีเลิศนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นมะเขือ มะเขือยาวนะครับ มะเขือยาว นี่แถวนี้ แถวนี้จะเป็นมะเขือยาวนะครับ ส่วนแถวถัดมาเป็นมะเขือขาว มะเขือขาวที่ <coughs> เราใส่ส้มตำกินนะครับ อันนี้ก็เป็นมะเขือ มะเขือขาวนะครับ มะเขือขาวได้ปลูกไว้ประมาณ 10 กว่าต้น แต่ต้นนี้อุดมสมบูรณ์กว่าเขาเลย โตไวไปต้นนี้ไป นี่ ส่วนริมนี้ระหว่างต้นข่าก็เป็นชะอมนะครับ ชะอมนะ นี่ อันนี้แทงยอดมาแล้วครับ พี่น้องครับ ชะอม แทงยอดมาแล้ว ไอ้ที่แทงยอดก็แทงยอดนะครับ ไอ้ที่ยังไม่แทงก็อดใจรอนะ นี่ อันนี้ก็แทงยอดมาแล้วนะครับ ชะอม ในพื้นที่ของผมนี่ครึ่งงานนี่ผมปลูกไป 14 ชนิด 15 ชนิดแล้วนะครับ 14 15 ชนิดแล้วนะ นี่ก็มะเขือขาว นี่ก็ชะอม ข่าตะไคร้ชะพลูนะครับ ไม่น่าเชื่อครับ พื้นที่แค่นี้ผมปลูกไป 15 ชนิดละ ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรออีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวความเจริญเติบโต ความเจริญงอกงามของมันก็จะสูงใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง ตอนนี้มันยังดูไม่เห็นผลเท่าไหร่ อันนี้ก็กะเพรา ผมเอากล้าเล็กๆ มาจากที่บริษัทนะครับ กะเพรา กล้าเล็กๆ มาปลูกไว้ ต้องรอดูอีกประมาณสัก 1 อาทิตย์นะครับ เข้าอาทิตย์ที่ 2 นี่ดูความเจริญเติบโตของมัน มันจะเป็นยังไงนะครับ อุดมสมบูรณ์ไหม ดินโอเคไหม เรานี่ยังไม่ทันใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ ปุ๋ยยังไม่ทันใส่ ปลูกลงดินเฉยๆ ก่อน ให้มันฟื้นตัวได้ก่อนแล้วถึงจะเริ่มใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยผมก็ยังไม่มีอะไรครับ ขี้วัว ขี้ไก่ แรกๆ นี่ใส่ขี้วัวก่อน ขี้วัวบำรุงใบ ขี้ไก่บำรุงผล อย่างพริกนี่แรกๆ นี่ใส่ขี้วัวไปหน่อยก่อน แล้วก็พอมันเจริญงอกงามแตกกิ่งก้านสาขาแล้ว เวลาออกแทงตาดอกปุ๊บ เราก็ค่อยใส่ขี้ไก่นะครับ บำรุงเม็ดมัน ชอบใจต้นมะกรูดจังเลย พื้นที่ครึ่งงานครับ รวมๆ ก็จะประมาณนี้ครับ 1 อาทิตย์ ผลผลิต ความเจริญงอกงามก็เริ่มจะโผล่มาให้เห็นบ้างแล้ว ให้เจ้าของได้ชื่นใจบ้าง แต่ผักชีไทยเนี่ยผมว่าน่าจะขึ้นเยอะนะ ตอนนี้เท่าที่ดูด้วยตาเปล่านี่ แทบเต็มแปลงแล้วครับ อีกสักอาทิตย์หนึ่งมันจะขึ้นมาสูงกว่านี้อีกหน่อย จะดูสวย โอเคนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ เกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงนะครับ บ้านสวนพอเพียง ที่ตำบลมะขามคู่ อำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยองครับ ทำตามแนวพ่อนะครับ ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนมันก็มีความสุขครับ เวลาผลผลิตมันออกมา มันทำให้เราสุขใจ อิ่มใจ ความสุขนี้หาซื้อไม่ได้ครับ นอกจากเราทำเอง ลงมือทำ ถึงจะรู้ว่ามันมีความสุขแค่ไหน หว่านพืชก็ต้องหวังผลนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ